โสตินา ปีพาดบรรเลงเพลงกระนิมิตรักเหล่าเทพเทวาองค์พระเกศบดีประธานเหล่าเทวดาด้วยเถิดพระตุภา
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ พบกับผมทั่วไทยไปกับบิ๊กแอ๊ดเช่นเคยนะครับ นำความเป็นสิริมงคลมาพบกับทุกท่าน อย่างเพลิดเพลินนะครับ และภาพที่เห็นนี้ หลวงพ่อโต หลวงพ่อสมเด็จ พระพุฒาจารย์โต พรหมรังสีนะ ประทานพรให้ทุกท่านโชคดีเดินทางปลอดภัยนะครับ จะคิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ให้ได้สำเร็จนะครับ ผมมองดูแล้วก็ เรียกว่าตรงนี้ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คหรือว่าที่ที่จะมาถ่ายภาพหรือ ขึ้นไปชมไปเที่ยวไปทำบุญได้นะครับ
สัพพะพยวินาศติสัพพะโรคาวินาศสันตุพุทธเตเชนะธรรมเตเชนะสังฆเตเชนะอินทเตเชนะพระมเตเชนะเทวเตเชนะทิวาตาปฏิอาทิโจราติมาปาติจันทุมาสันนัตโตขันติโยตาปฏิชายีตาปฏิพรหมโนอัฏฐสัพพมโหรตังพุทโธตาปฏิเตชะสา
หลวงพ่อโต หลวงพ่อสมเด็จ พระพุฒาจารย์โต พรหมรังสีนะครับ หลวงพ่อโตของลูกหลานครับผมท่านสอนไว้ว่า บ้านใด มีจิตภาวนา เมตตาเหล่าสรรพสัตว์ ที่ได้อาศัย ย่อมเกิดความร่มเย็นเป็นสุข จะมีเทวดา มาอยู่ ป้องกันภัย ให้ร่มเย็นเป็นสุขไม่เร่าร้อนจิตใจถึงแม้บ้านนั้น จะมุงหลังคาด้วยแฝกก็ตาม ก็จะมีความสุข หามีความเดือดร้อนไม่ นี่แหละครับ คำสอนของ ท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระพุฒาจารย์โต พรหมรังสีนะครับ
โสตินา ปีพาดบรรเลงเพลงกระนิมิตรักเหล่าเทพเทวาองค์พระเกศบดีประธานเหล่าเทวดาด้วยเถิดพระตุภา
ครับ ท่านก็มีเมตตา สอนสั่งไว้ว่า บางคน ทำดีแต่ไม่ได้ดี เหมือนมีบุญแต่กรรมมาบัง กลับมาน้อยเนื้อต่ำใจ ท่านสาธุชนทั้งหลาย อย่าน้อยใจ ทำดีเข้าไว้ ทำดีเข้าไว้ ท่องคาถานี้ไว้นะ ไม่สู้ ไม่หนี ทำดีทุกวัน ไม่สู้ ไม่หนี ทำดีทุกวัน ท่องทุกวัน เดี๋ยวได้ดีเอง
นิจจัง เดชร่วงปรากฏผู้ทรยศปองร้าย จงทลายแตกพ่ายต้องพ้นภัยพานเถิดนา สิทธิลาโภ นิรันตรัง ลาภสิ่งอันใดๆ